สุดที่สุดตอนนี้ด้วยนะฮะ <laughs> ถือว่าเป็นศิลปินใหม่แกะกล่องนะครับ
ทันสมัย
ดูเป็นผู้ชายสมาร์ทโฟนยังไงก็ไม่รู้
ไม่แต่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้เวลาศิลปินนานๆทีเขามาเจอทีเนี่ยจะกลายเป็นศิลปินหน้าใหม่แต่สองคนนี้เนี่ยนะฮะเหมือนเดิมมาโดยตลอดนะครับแล้วก็ยัง
ฮัลโหลฮัลโหล
แต่จะว่าไปต้องบอกว่าหล่อขึ้นนะเขาเรียกว่าราศีจับนะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล
อารัมภบทมานานมากเดี๋ยวนะนี่ไมค์เบอร์อะไร3ป่ะ
ไม่เบอร์อะไรเบอร์5ครับ
เบอร์5โอเคฮัลโหลอีกทีสิ
สวัสดีครับ
ไม่ติดเอาใหม่
ยังไม่ออกนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลมาแล้วครับโอ้โห
คุยกันไหม
โอเคเบอร์4ครับ
เสียง
ทำผมมาไหมพี่แทน
เบอร์ 4นะครับมาครับคาโตะมาครับ
เบอร์ 4 โอเคฮะ
มาเรียบร้อยครับ
มาครับ
ครับผมมาต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับลิปตาครั
สวัสดีครับทุก
สวัสดีครับ
บ
คน
สวัสดีครับ
ชาว Green Wave ทุกคนนะครับ
มา Green Wave จะต้องทำเสียงนุ่มๆนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะฮะเต็มที่
ครับเหมาะกับดีเจ
ดีใจ
ได้นะฮะผมจะบอกว่าแฟน
ครับผม
Green Wave ก็
วัยรุ่นเหมือนกันนะครับ
เกินคาดเดาเหมือนกันในบางทีในจุดนี้ นะฮะมาคุยกันวันนี้ครับมีอะไรมาฝากกัน
ครับ
ครับก็วันนี้นะครับพวกเรามีเพลงใหม่ล่าสุดนะครับมาฝากไว้ในหัวใจชาว
โอ้ครับผม
Green Wave ทุกคนเลยครับ
ครับผม
ภาษาดูวรรณคดีมาก
ทำไมคุณเรียบร้อยจังเลยครับวันนี้
ก็ เป็นเพลงพี่แทนครับเรามีเพลงใหม่ชื่อว่าลองคุยครับ
ครับผม โอ้ฮะ featuring กับวงฮิปฮอปครับชื่อว่า Southside ครับผม
คือเอาน้องเข้ามาช่วยไหวเราเพราะว่า
ใช่
พวกเราก็เวลาทำอัลบั้มเนี่ยนะครับเขาจะถามว่าอัลบั้มนี้เป็นไงบ้างหลายคนจะบอกว่าพวกเราโตขึ้นครับ
โอ้ ครับ
วงเราแก่ลงเรายอมรับครับว่าเราแก่ลง
ต้องมาบอกต้องมาถามก่อนนิดนึงนะฮะว่าอัลบั้มชุดนี้รวมถึงเพลงล่าสุดนี้
ครับผม ครับ
มันอยู่ในอัลบั้มอะไรยังไง
โอเคครับ
ในยุคปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะงงกับอัลบั้มมากเพราะว่ามันมาเป็นซิงเกิลซิงเกิลอ่ะ
มัน จริงๆแล้วเรา plan อัลบั้มนี้ไว้นานมากแล้วครับแต่ด้วยความที่เหตุการณ์บ้านเมืองบ้างหรือว่าเขาเรียกว่า
ครับ
ภัยธรรมชาติบ้าง
ภัยธรรมชาติเนี่ยมันถูกเลื่อนมา3ปีครับ เพราะฉะนั้นในระยะเวลา3ปีนี้เราก็จะปล่อยซิงเกิลทุกๆ 3-4 เดือนนะฮะมันจะเป็นการทำอัลบั้มที่ไม่ใช่ว่าทำเสร็จ10เพลงแล้วค่อยๆปล่อยมันคือการทำทีละเพลงแล้วค่อยปล่อยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเพลงเนี่ยมันจะมีความเขาเรียกว่าอะไรทันสมัยหรือว่ามีความที่มันอยู่
ครับผม
ในความคิดเราตอนนั้นนะฮะ
ครับ
เพลงมันก็จะถูกปล่อยมาประมาณ 6-7 เพลงแล้ว
ครับ
รวมมาทั้งอัลบั้มรวมทั้งเพลงพิเศษทั้งหลายเนี่ยอัลบั้มนี้จะมีอยู่15เพลงทั้งหมดครับ
15เพลง
ใช่ปกตินี้เขาจะออกกัน EP ใช่ไหมเราก็นานๆทีได้ปล่อยทีนะครับ3ปีเนี่ยเราก็เก็บเพลงมา15เพลง
ครับ
ครับ
เราจะมีเพลงพิเศษเพลงโครงการนู้นโครงการนี้บ้างหรือว่ามีเพลงอัลบั้มแล้วก็
โครงการฟังแล้วแปลกๆนะพี่แทน เอ๊ยยังไง
แล้วเขาเรียกว่าอะไรเพลง side project ต่างๆแล้วก็มีเพลงใหม่ประมาณ 3-4 เพลงที่คนยังไม่ได้ฟังนะครับซึ่งอัลบั้มนี้ชื่อว่าอัลบั้มลิปตายัง ยังที่แปลว่า YOUNG ครับเรียกว่าหนุ่มสาวอะไร
แปลว่าแบบยังก็คือ
ยัง
ครับ
แปลว่ายังไม่ออกไงเหรอ ยังไม่ออกสักที
ยัง คือ
ยัง
บางทีมันก็กลับไปคิดว่าเอ๊ะจริงๆหรือว่าเราทำให้ดวงเมืองเปลี่ยนไปนะ
ยัง
พอเราจะออกอัลบั้มปุ๊บก็เกิดเหตุการณ์ตลอดเลยเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวมีอะไรเรื่องต่างๆตลอดเลยนะครับ
อะไรจริงๆ ครับ ตอนนี้ผมมีเรื่องอะไรเนี่ยฮะ
ก็เลย หรือว่าเราควรจะเลิกเป็นศิลปินดีพี่แทน
นั่นสิตอนนี้ก็ออกจะสงบนะ
ตอนนี้สงบดีเหรอครับ
ครับ
ครับผมแล้วชุดนี้เนี่ยเราสามารถจะมาถืออยู่ในมือเป็นเจ้าของกันได้เมื่อไหร่
โอ้ครับภายในเดือนนี้เลยครับผมเดือนกุมภาเนี่ยแหละครับใช่ครับ
เดือนนี้เลยใช่ไหม
ตกลงภายในเดือนนี้หรือกุมภาครับ
เดือน
นี่เดือนนี้ยังอยู่มกราพี่แทน
นี่มกรานะครับ
อ๋อจริงสินะ
ไปเราจะออก
ผม
เดือนกุมภา
คิดไปถึงเดือนหน้าละโอเคออกกุมภาครับผม
แต่ยังไม่ได้
ครับผม
fix วันเป๊ะ
ยังครับยังครับเพราะว่าเห็นว่าบัตร เดี๋ยวจะขอเล่าต่อนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวพออัลบั้มเสร็จเนี่ยเราจะมีการมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับตามมาติดๆเลยนะครับซึ่งอัลบั้มเนี่ยจะไปผูกอยู่กับตั๋วคอนเสิร์ตด้วย
ครับ อืม
ใช่
คือแปลว่าเมื่อซื้ออัลบั้มแล้วต้องจะ
ซื้อตั๋วคอนเสิร์ตได้อัลบั้ม
อ๋อซื้อตั๋วคอนเสิร์ตได้อัลบั้มถ้าซื้ออัลบั้มได้ตั๋วคอนเสิร์ตจะไม่คุ้มนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้เราอัลบั้มเราเขาเรียกอะไรเดี๋ยวนี้
ใช่ไม่คุ้มแน่นอนครับ
physical CD ไม่ขายแล้วเราแจกแล้วกัน
ใช่เราแจกแล้วกัน
อืม
เพื่อเป็นการดูว่าพี่บอยว่ามันหมดนะครับพิมพ์มาอะไรก็หมดเพราะว่ามันขายไปกับบัตรคอนเสิร์ต มันน่าจะหมดเราน่าจะไม่เจ๊ง
มันขายดีมากเลยแต่จริงๆแล้วคืออยู่ในราคาบัตรคอนเสิร์ตแล้วนั่นเอง
ถูกต้องนะ
ครับผม
นะครับ พูดตรงมากเลยนะครับ
ผลการตลาด
<laughs> ประมาณนั้น
ผลการตลาดครับ
เป็นพูดมาอยู่ในที่ประชุมนะ
ครับผม
ครับผมดีมากเลยครับขอบคุณ
ดีมากครับดีมากครับ
ครับ
บอร์ดของเราด้วยครับ
อ่ะซึ่งจะมีการแถลงข่าวการเปิดอัลบั้ม
และปิดอัลบั้ม
พร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันเลยเพราะว่าเพลงเนี่ยมัน
เปิดปุ๊บปิดปั๊บงี้
ใช่
ถูกปล่อยมา3 ปีแล้วครับ เราอยากทำอัลบั้มใหม่สักทีแล้ว
ก็เลยต้องปิดเพื่อที่จะเปิดอัลบั้มใหม่
ก็เลยต้องปิดเลย ต้องครับผม
เป็นวันที่เปิดเป็นวันที่ปิด
เป็นอัลบั้ม
ปิด
แล้วก็แถลงข่าวคอนเสิร์ตด้วย
แถลงข่าวคอนเสิร์ต โอ้คุ้มเลยนะฮะ
ครับเพราะว่างบเราน้อยครับพี่แทน
คือ3 ปีเนี่ย 3 ปีนี้เก็บมาเนี่ยลงวันเดียวเลยนะฮะ
ซึ่งมาพูดถึงคอนเสิร์ตกันนิดนึงดีกว่า
ได้ครับ
ครับ
นะครับคอนเสิร์ตจะเป็นอะไรอย่างไรเมื่อไหร่จองบัตรได้ยังไง
ผมขอชื่อหน่อยครับคัตโตะ
ได้ครับ
ครับ
โอปป้าลิปตาบ้าที่สุด Live in นนทบุรี at Impact Arena
ว้าว ว้าว
<laughs> จริงป่ะนี่ชื่ออย่างนี้จริงเหรอ
จริงๆครับ
ชื่อนี้จริงครับ
ทั้งหมดเลยเหรอ
จริงๆมันยาวกว่านี้แต่ผมทุกคนไปตัดมากันแล้วครับ
ตอนแรกจะมี
ก็อย่าฟุ้งอย่าฟุ้ง
เยอะ
Asia Tour Super
พูดง่ายคือเฮ้ยมึง
ประมาณนี้ครับ
Grand Meeting อะไรเงี้ย
อย่าฟุ้ง
คือพวกเราเนี่ยพี่บอยครับเขาเรียกว่าอะไรฮะปล่อยเต็มที่ไม่ว่าจะอยากทำอะไรก็ทำกันเต็มที่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็เลยเป็นอย่างนี้
ครับผม
แต่หลังๆพี่บอยก็เริ่มรู้สึกว่าแบบต้องดูมันบ้างแล้วล่ะอะไรเงี้ย
ก็เลย
ผมไม่อยากจะบอกว่าคอนเสิร์ตนี้พี่บอยจะทำอะไรครับ
คือเดี๋ยวนี้พี่บอยเนี่ยนะครับแซงพวกเราไปแล้ว
ผมไม่อยากจะบอกเลย
จริงเหรอ
แซงไปมากครับ
ผมไม่อยากจะบอกคุณคิดว่าคัตโตะขนาดนี้คอนเสิร์ตนี้พี่บอยจะขนาดไหนผมบอก
พี่บอยเขาเข้าใจแล้วอ๋อนี่คือ
พี่บอยเขาผ่านคัตโตะไปแล้วตอนนี้
ใช่พี่บอยแบบเฮ้ยนี่คือธุรกิจ
จริงๆครับ จริงๆครับ
entertainment เหรอเนี่ย เราต้องแสดงใช่ไหม
จริงๆครับ จริงๆครับ คือคอนเสิร์ตนี้ มันจะเป็นการ
Beyond Beyond
คือเราเนี่ยด้วยความที่หน้าตาเราเป็นเงี้ยมันไม่มีทางไปไม่ได้เลยที่เราจะเป็นบอยแบนด์หรือเป็นไอดอลอะไรก็ตามเนี่ยคอนเสิร์ตนี้เราเลยทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนคือเราจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นนะไอดอลเกาหลีนะ
เป็นคอนเสิร์ตไทยที่ อยู่ในทรงของคอนเสิร์ตเกาหลี
โอ้โห
รู้จัก
ยอดฮะ
พี่แทนรู้จักโปรเจกต์ไหมฮะ
รู้จักครับรู้จัก
โปรเจกต์แบบทำไฟมีป้ายมีอนนุนเนี่ยนะ
คือโปรเจกต์นี้เป็นการที่แฟนคลับเขาทำให้ศิลปิน
ครับแต่อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นเอง
ทำให้เองทำให้ตัวเองผมไม่มีใครทำให้เรา
<laughs>
นี่แต่เขาบอกว่าลิปตานี่แฟนคลับเยอะนะฮะเพราะว่าแฟนคลับนี่เข้ามาตะลุยอยู่ในมือถือผมเลยตอนนี้
นะครับโอ้ โอ้ฮะ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
บอกว่าส่งเข้ามาไลน์เลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวจะเข้ามาสัมภาษณ์ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ไวรัสใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับ
โอเคครับ
ฝากดูแลด้วยนะครับแต่ไม่ต้องดูแลนะครับทั้งสองคนดูสดชื่น
ครับครับสดชื่น
ครับผม
ครับผม
ครับ
อ่ะคอนเสิร์ตจะจองบัตรได้เมื่อไหร่
ดีมากเลย เขาบอกว่าวันวาเลนไทน์ครับ
อ๋อ 14
14 กุมภา
เขาบอกมานะครับที่ประชุม
ถ้าไม่ติดอะไรนะ
ลงมติไปแล้วนะ
ถ้าไม่ติดอะไรเพราะตอนนี้เตรียมงานไว้เรียบร้อยละ
เดี๋ยวนี้ประเทศไทยก็มีอะไรที่จะเลื่อนมันก็ไม่เลื่อนหรืออะไรเลื่อนมันก็ไม่เลื่อนอย่างเงี้ยมันก็แบบคอนเสิร์ตเราก็ไม่อยากให้เลื่อน
นี่ ก็ไม่แต่เราพวกเราไม่ซีเรียสกันพวกเราเรียกว่า happy happy ทำงานกัน
ไม่ซีเรียสนะ ครับผม ครับ
ครับผมนะฮะแต่ไอจองบัตรนี่ผมคิดว่าคงไม่เลื่อนนะฮะคงหรือต้องมีการเรียกประชุมกันแต่ละฝ่าย
ไม่น่าจะเลื่อนไม่น่าจะเลื่อน
ครับ
อีกที
ได้ครับเดี๋ยวต้องมา ไปนะครับ
แล้วลองดูว่ามีความเห็นตรงกันไหม
ทางบอร์ดทางอะไรนะครับ
ครับ
อีกที
ครับผม
ผมยังไงก็ได้ครับ
หนึ่งใช่ไหมฮะ และตัวคอนเสิร์ตล่ะครับจะดูเมื่อไหร่ฮะ
วันที่5 เมษายนนี้ครับ
อืม
ก่อนสงกรานต์ครับ
ครับ
ครับผม
มาเขาเรียกว่ามา warm up กันตรงนั้นก่อนแล้วก็ไปปาร์ตี้กันต่อ
ครับ
ทำที่ Impact Arena แต่ว่าผมปิดจนเหลือแค่เก้าอี้4ตัวเท่านั้น จะได้เต็ม
โอ้โห
คือมีเพียงแค่ชื่อสถานที่เท่านั้นที่ใหญ่
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
นะครับที่เหลือใช้ผ้าใบกั้นนะฮะ
ว่าเห็นเขาบอกเปิดแอร์ต้องคิดหลายหมื่นผมว่าจะจัดข้างนอกด้วยซ้ำ
Exclusive มาก
โอ้จะจัดเดือนเมษายนนะจ๊ะข้างนอกไม่ไหวนะ
ครับผม
ครับ
ครับอ่ะมาพูดถึงเพลงล่าสุดกันบ้างนะครับสำหรับเพลงนี้ลองคุยชอบชื่อภาษาอังกฤษมากมีชื่อภาษาอังกฤษว่า
ครับผม
add friend
อันนี้เป็นชื่อที่ตั้งกันขำๆ
ครับผม
ลองคุยนี่เป็นแบบ
ทำไม มันมีที่มายังไง
คือลองคุยเนี่ยนั่งคุยกับแทนว่าอยากจะเขียนเพลงเพลงหนึ่งซึ่ง ปัจจุบันนี้มีคำว่าลองคุยอยากคุยกับคนนี้อยากคุยกับคนนี้อยาก add ไลน์ไปหาคนนี้
ลองคุยกันไหม
เมื่อก่อนเราจะเป็นคุยคือคุยโทรศัพท์
อืม
แต่ปัจจุบันนี้การคุยของเราคืออาจจะเป็นการแค่ add เพื่อนใน Facebook เข้าไป follow เขาที่ IG หรือ add ไลน์เขา
อืม
แล้วผมก็พบว่าอย่างหนึ่งเนี่ย เราไม่ได้สมหวังกับความรักของเราตลอด
อืม
เพราะว่าบางทีช่วงเวลาของชีวิตคนเรามันต่างกัน บางทีเฮ้ยเราชอบเขามากเลยแต่เขายังมีแฟนอยู่เขายังมีพันธะอะไรอยู่
อืม
บางทีเราชอบเขามากเลยแต่เขาต้องไปเรียนเมืองนอก มัน timing คนเรามันไม่ตรงกันแล้วบางครั้งเรารู้สึกว่าการที่บางทีเราคุยกับคนที่เราชอบแล้วถ้ามันเป็นจังหวะที่ดีจริงๆสองคนอยู่ในจุดที่พร้อมแล้วบางทีการที่คุยกันอาจจะไม่ได้เริ่มต้นแค่7วัน1เดือนศึกษากันแล้วเป็นแฟนกัน บางทีความรักมัน5ปีครับ
อืม
เขาไปคบกับแฟนเขาเรามีแฟนเรา
อืม
มันไม่ใช่ฮะกลับมาเจอกัน
อืม
แล้วก็เพิ่งได้มาเป็นแฟนกันแล้วคบกันมายาวๆได้ศึกษากันมาตั้งนานละ
อืม
เนี่ยมันคือความเป็นแก่นของเพลงลองคุยก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าวันนี้เนี่ย
อืม
เรายังไม่พร้อมจังหวะอาจจะยังไม่ได้หน้าที่การงานหรือว่ายังมีภาระครอบครัวหรือว่า ยังไม่พร้อมนะครับแต่ละอย่างวันนี้คุยกันไปก่อนเป็นเพื่อนกันไปก่อนถ้าวันหน้าเรามีโอกาสถ้าฟ้าจะเปิดทางให้ก็
อืม
ถือว่าเป็นโชคดีครับ
อืม
อืมค่อยว่ากันไป
ใช่
ก็อย่างน้อยวันนี้ไม่ได้เป็นความรักมันก็ไม่ได้มีรูปแบบเดียวถ้าไม่ได้จบด้วยการเป็นแฟนกันอย่างน้อยก็ได้
ครับผม
เพื่อน
เพื่อนเพิ่มหนึ่งคน
นี่ครับถึงมา
ครับ
คำว่า add friend
ครับก็คือ
เพื่อนเพิ่ม
add เป็น friend ไว้ก่อน
เพื่อนไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
แต่ถึงแม้ว่าเจตนาจะแอบหวังไว้ไกลกว่านั้นค่อยว่ากันไปเมื่อ timing มันใช่
ค่อยว่ากัน
วันหนึ่งจะไปเปลี่ยน status กันค่อยว่ากันอีกที
อืม
<laughs> นะอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงนี้กันนะครับแล้วก็รวมถึงข่าวคราวต่างๆของลิปตานะครับสามารถติดตามได้ที่ไหนดาวน์โหลดได้ที่ไหนเมื่อสักครู่ถามไปบ้างแล้วนะฮะ
ครับ โอ้ครับ
ครับ
CD อัลบั้มจะออกเมื่อไหร่คอนเสิร์ตเมื่อไหร่จองบัตรเมื่อไหร่อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งครับ
ครับ facebook.com/lipta ครับได้ทุกเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี official line ID ครับ Lipta ก็ไป follow กันได้ไม่เขาเรียกไป add กันได้ไม่ใช่
ครับ
follow ครับ
Twitter
Twitter นะฮะ
ตามเลยครับ
หรือ Instagram นะครับ
เดี๋ยวนี้หาไม่ยากเลยนะพี่แทนนะ
หาไม่ยากนะครับผมแล้วก็
พิมพ์เข้าไป
ดาวน์โหลดครับผมจำเบอร์ไม่ได้ครับ
ดาวน์โหลดครับ
ดอกจัน927765ป่ะฮะ
เดี๋ยวไปบอกให้คนอื่นนะฮะก็จะมีปัญหานะฮะ
นะฮะใช่ไหมอ๋ออยู่นี่ครับผมอยู่นี่ครับ
อ๋อโอเคครับครับ
พร้อมพี่แทน
ถูกต้องฮะ ดอกจัน927765ครับ
ครับผมแล้วก็กดโทรออกมีหมดเลย
ครับหรือว่า ใน iTunes ใช่ครับผม
อย่าลืมกดโทรออก
สำคัญมากเลยฮะ
ครับผมบางคนเอ๊ะทำไมกดไปเอ๊ะทำไมไม่ได้ลืมกดโทรออก
สำคัญมากนะมีคนลืม
ครับอย่าพาซื่อนะฮะ
ครับ
หรือว่า
iTunes ครับ iTunes
อยู่นี้ง่ายๆ iTunes
โอ้โหลดมาปุ๊บเข้า
ก็
iPad เข้า iPhone เลย
โหลดง่ายมากเลย
ครับ
ครับ
นะครับก็ฟังกันแบบชัดๆเพราะว่าบางทีเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าบางทีเพลงเนี่ยพอมันถูกเอาไปอัปโหลดในเว็บหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยบางทีคุณภาพของเพลงอาจจะค่อยๆ drop ลงไปก็เสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนที่
จริง
master เพลงมามันค่อนข้างคมชัด
ใช่
ก็ถ้าใครชอบเพลงนี้จริงๆอยากจะได้เป็นเจ้าของก็ค่อยไป
ใช่
หาแล้วกันนะครับ
ถูกมากเลยครับไม่แพง
ประมาณนั้น
ครับผมนะฮะรวมถึงซีดีด้วยนะครับออกมาที15เพลงและมีเพลงฮิตอยู่เยอะมากแล้วก็เป็น
โอ้ฮะ
ครับผม
เพลงที่แบบคุ้นๆอย่างที่ Green Wave เราชอบกันมากๆอย่าง
ขอบคุณมากเลยครับ
แค่รู้ว่ารักไม่ต้องขอโทษหรือแม้แต่ยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อยู่
อืม ครับผม
ก็จะมีทั้งหมด
รวมถึงเพลงนี้ด้วยใช่ไหมที่กำลังจะได้ฟังคือ
มีด้วยครับมีด้วยครับ
ลองคุยด้วย
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ครับผมอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวมาฟังเพลงนี้ไปพร้อมๆกันนะครับใหม่ล่าสุดเลยนะครับกับลิปตาแล้วขอบคุณลิปตาด้วยที่วันนี้แวะมานะครับแล้วเดี๋ยวจะไปกรี๊ดจะไปเชียร์ในคอนเสิร์ตนะครับ
ได้เลยครับขอบคุณมากเลยครับพี่
ขอบคุณคนฟัง
ขอบคุณ
อั๋นครับ
Green Wave ทุกคนครับ
ครับ
Green Wave ครับ